มันกินได้แห้งแล้ว อาแห้งแล้ว
กินอะไรก็ได้ตัวแล้ว
ฉี่พี่ก็จะแตก
อีกหนึ่งคนฮะนักกีฬาทีมชาติไทย
นี่ไง
นี่ก็อีกคนหนึ่งครับลามลั่น ลั่นไม่ลั่นเดี๋ยวรู้รู้จัก ถึงแล้วนะฮะ โลตัสปางสวนแก้วโรงแรมที่บอกว่าผีดุที่สุดในเชียงใหม่นะฮะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปลองกัน
พี่จะพูดทำไมเนี่ย
โย ฮะ
เออจะพูดกลัวอยู่
ไปกลัวดิ สวัสดีครับ ครับพี่ทำไมฮะ
น่าเกลียดมากเลย
อ๋อหน้าผมเหรอ
หน้าผม
นี่ฮะ
ไม่เนี่ยเรามานั่งนั่งกันพักผ่อน
กินไก่กินไก่
พี่เอกรุ่นเลยนะ
แอตเลติกเริ่มในสูงโกนสูงไม่เกินร้อยหกเจ็ด
โอ้โหดูในกล้องคุณหน้าไม่หนีผมหรอกนะ
<laughs> หน้าคุณนี่กะโหลกล้น
แห้งรอแห้งรอฮะแห้งรอ แห้งรอ
ลึกเป็นนิ้ว นี่เห็นนิ้วไหม
เป็นไงหมอวีน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว
น้ำหนักค่ะ <coughs> ตอนนี้เหรอ
อืม
หกสิบ
ต้องเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มันไม่มีเกณฑ์ไงของผู้หญิง
แต่อยากได้เท่าไหร่
อยากได้หกสิบ
ตอนนี้ก็หกสิบแล้ว
ตอนนี้ยัง
นี่เท่าไหร่
หกสาม
หกสามสามโลพอๆกันสบายคืนนี้ผ่าน รู้เรื่อง รามีน้ำหนักเท่าไหร่
ฮะ
หนักกิโล
แปดสิบห้า
ต้องเหลือ
แปดสิบ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสาม แปดสี่
โลเดียว
เออว่ะ
สบาย
แต่ไม่คือโลเดียวคืออันนี้คือน้ำหนักที่ผ่าน
อ๋อเดี๋ยวจะเอาแห้ง แปดสองก็ต้องเอา
อาจจะต่ำกว่าด้วย
เออเหมือนกัน อุ้ยน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบสาม
ต้องเหลือกี่โล
สี่สิบเก้าค่ะ
อุ้ยสี่โลหนักกว่าเราอีกเหรอ โอ้ย สบาย สบายแล้วสบายแล้ว นี่นะฮะอาหารนะครับมีไก่มีปลามีมันมีเนื้อวัวนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากเริ่มจากอันดับแรกกันดีกว่าเป็นข้าวสวยนะครับ เหมือนกันข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่มีไข่นะฮะ มีมันบด มีถั่วและ แล้วก็มันต้ม มันอบ เนื้อไก่เนื้อปลา แล้วก็เนื้อวัว สู้ๆ
ครับผมพี่ฮาร์ด
น้ำส้มนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ห้องอาหารที่นี่นะฮะก็จะมีซอสต่างๆให้กิน สำหรับคนที่ไม่กินเค็มหรือกินอะไรก็เลือกได้เลย
ตั้งไหน
ยังเลยยังไม่รู้เรื่องไหน นี่อยู่น้ำหวานฮะ รุ่นเลยนะ
ใช่ค่ะระหว่างแข่งโมเดลลบร้อยหกสิบห้าค่ะ
ลบร้อยหกสิบห้า นะแล้วพี่ออนน่ะ รุ่นไหน
ร้อยไม่เคยร้อยหกสิบห้า
ไม่เกินร้อยหกสิบห้า
สปอร์ต
สปอร์ตไม่ใช่โมเดลใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า นะฮะบอกเลยว่าเป็นตัวเต็งอีกสองคน จะคว้าเหรียญทองได้หรือไม่หรือจะคว้าเหรียญได้หรือไม่เดี๋ยวรอดูกัน ยากไหม ยากเนาะ
ยากแล้วแต่ดวงไม่รู้จะได้เปล่า
เออแล้วแต่ดวงแล้วแต่เขาชอบหรือเปล่ามารอบนี้ ใช่ไหมราม
ใช่
รามว่าแข่งมีดวงเกี่ยวปะ
ฮะ
มีดวงปะ ใช้ดวงปะ
ก็นิดนึง
อย่างน้อยไอ้ตัวที่โหดๆแล้วแช่งให้มันขี้แตกมันก็ไม่ได้มาแล้วถูกปะ
บางทีเขาอาจจะเป็นตะคริว
เออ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 อะไรอยู่ที่ดวง ใช่ไหมพี่นึก แล้วแต่ดวงก็แต่ดวงของนี้แล้วดวงนะฮะก็วัดกันหน้างาน
แต่แต่เราก็ต้องเจ๋งพอตัว
คือเราเห็นตรงนี้แล้วว่าโหด ถึงเวลาจริงมันอาจจะไม่โหดมันอาจจะรูดนะ
เออ
ใช่ให้แม่งรูดไปกล้ามมันก็รูดไป
อาจจะตกบันไดก็ได้
เออขาหักวิ่งข้ามถนนไปซื้อของก็ชนอย่างเงี้ยพี่โคตรซวย
เพื่อน
เออเออเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ นะนี่ก็ทุกคนก็กำลังรอการเข้าห้องรอกุญแจตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้บ่ายจะบ่าย บ่ายโมงครึ่งแล้ว นี่เป็นวันแรกที่มากัน ก็เลย แต่โชคดีที่ผมกับรามมาเร็วได้ไปซ้อมแล้วไอ้ก๊อฟสหรัฐยังไม่มาก็ยังไม่มีใครได้ซ้อม ก็เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวไอ้ก๊อฟมาผมคงต้องไปไปตอกแตกของมันอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวรู้กันว่าได้เห็นชาวต่างชาติด้วยว่าเขาเป็นยังไง แต่ตอนเย็นอาจจะเล่นยิมที่นี่เลยนะฮะเสียสองร้อยเจ็ดสิบบาทถามว่ามันแพงมากไหมผมว่ามันก็ไม่แพงอ่ะ เจอกัน
เป็นไงครับสิทธินาถ
โอเค ผมพร้อมฮะแต่ก็กินเยอะหน่อย
ตัวได้เลยนะครับมนมนนวลนวลนะฮะเดี๋ยวเราดูการไล่น้ำของเราสองคนคืนนี้ โหดอยู่ฮะป้าบ แชมป์ไปอีกปีนึงครับปีนี้ ตั้งใจมาก สวย
ดูเรื่อง
เรื่องสวย
นะฮะก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับวันนี้เขาก็ จะให้ลงไปเวทอินชั่งน้ำหนักแต่ว่าวันนี้เขาจะให้เขาเดี๋ยว เขาจะให้ ชั่ง check up ตอนเช้าก่อนว่าน้ำหนักใครเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็ดูสภาพกันว่าใครที่พร้อมหรือไม่พร้อมหรือให้คืนนี้จะทำยังไง แต่ตอนนี้ผมสภาพแห้งกริบดีมากเลยก็พร้อมแล้วที่จะแข่ง ชิวๆเลยฮะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพี่แพนในข้างนอก
นี่ฮะ
นี่กอล์ฟสหรัฐ เคลือบมาด
สภาพรอ รอชั่งน้ำหนักนะครับ
นี่ไม่ใช่สภาพแข็งนะฮะสภาพชั่งน้ำหนักยังไม่โหลดก็เลยกล้ามก็เลยจะแต่ฟีบๆแห้งๆกันหน่อย
รีบหน่อยฮะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ก็ถอยไปอีกดิถอยไปอีกถอยไปอีกเออ โอเค
ความบางฮะ นิดหน่อย
ไอ้ท้องสวยเฮ้ยเม็ดนี่คืออะไรวะลูกปัดเปล่าวะ เฮียแม่ง
ไฟไฟไฟ
คือมีเฮียอะไรอยู่ในตรงนั้นด้วยไม่รู้ผมสังเกตเออว่ะ
ไฟเล็กไฟเล็ก
แม่งฝังมุกไว้เลย
แต่แต่ถ้าเลยมาหน่อยนี่เป็นหัวนมแล้ว
อันนี้หัวนม อ่าสภาพผมสภาพผมสภาพผม
นะฮะเดี๋ยวเจอกัน นี่ครับของ คุณสิทธินาถฮะ สภาพครับนี่อะไรครับเนี่ยอันนี้แง่งอะไรครับเนี่ยลึกมาก
น่าจะเป็นรากไม้อะ
อันนี้เรียกว่าแห้งรอใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
คิดว่าตอนโหลดนี่จะเอาขึ้นประมาณกี่โลครับเนี่ย
ตอนนี้ แปดสิบจุดเจ็ด โหลดก็น่าจะ แปดสิบห้า
นะฮะแล้วตอนนี้สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อม
ยังไม่ร้อยเลยไม่โหลดเลย
ยังไม่โหลดนะฮะแต่ดูสภาพเริ่มกรักกันหมดแล้วนะฮะเต็มมากใช่ไหมล้างหน่อยล้างหน่อย ป๊าบ สวยจัดแห้งกรึบ ป้าบ แชมป์ไปเลยครับ สวย ตัวเจ๋ง
บาย เยี่ยม
ครับ
ลงมาแล้วนี่ก็ลงลิฟต์นะฮะ ลงลิฟต์ลงไปให้นะ
ชั่งน้ำหนัก weigh in นะครับผม
ชั่งน้ำหนัก สิ่งที่ขาดไม่ได้คือนี่เลย บัตรประจำตัวเหมือน ไอ ดี card เนาะ
ใช่จะได้บอกว่าเรามาจากชาติไหน
ของแต่ละคน ใช่แล้วนะฮะ
ลงรุ่นอะไรนั่นเองครับ
ถูกต้อง นี่ก็มีหลาย ๆ ชาติ ทรงสวยหุ่นดี ตรงไหนวะ
เราไม่รู้เลย
ห้องเดิม ชั้นสองลงมาอีก
ลงลงอีกครับ
อ๋อ โอเค เขาก็ให้ลงไปเรื่อย ๆ นะฮะ ชั่งน้ำหนัก ตอนนี้โหหน้าตาเนี่ยเป็น Ghost Rider เลย กระดูกล้วนๆคือเบื่ออย่างหนึ่งเวลาหุ่นดีเนี่ยหน้าตาเนี่ยมันจะแย่ตามหุ่น
หน้าตาต้องแย่นะ
ไปเลย
เดี๋ยวหุ่นไม่โหด
คือถ้าอยากจะหุ่นโหดเนี่ยต้องหน้าเหี้ยก่อน
หน้าโหดๆกล้ามจะได้โหด ใช่
ใช่ไหมถ้าหน้าไม่เหี้ยเนี่ยแชมป์ยากฮะบอกเลย ไม่อยากจะโม้
อันนี้ขนาดอัดโบมาแล้วนะเนี่ย
ต้องฟิลเลอร์แล้วปะหน้าขนาดนี้ต้องฟิลเลอร์แล้ว
ฟิลเลอร์ด้วยหน้าหน้าบุบหน้าบุบ หน้าบุบนะฮะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ MuscleArt ครับ